ไม่ได้เข้าไปหาเขาตลอดเวลา ไปเป็นพักๆไงเข้าไปดูอะ
อ๋อ แต่สาเหตุที่ข่มขู่คุกคามเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าระแวงหรือเพราะว่าด้วยความใจร้อนหรืออะไรทราบไหมคะ
ประกอบหลายอย่างครับเขามีพฤติกรรมแบบนี้หลายครั้งในการที่ตามหาไม่เจอตามหาแฟนเขาไม่เจอเขาจะมาข่มขู่ครอบครัวเพื่อบีบทางเราเป็นทางอ้อมเขาเพื่อให้พาไปเจอตัวแฟนเขาให้ได้อย่างเงี้ยครับ
คุณแม่ ความสัมพันธ์ระหว่างลูกสาวเรากับไอ้เขยคนเนี้ยมันจบหรือยัง
จบ
จบแล้วลูกสาวเราอายุเท่าไหร่คนนั้นคนเล็กล่ะ
ย่าง26 27ค่ะ
26 27แล้วโอ้โตเป็นสาวเราจนเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้ว
ที่หนีไปเนี่ยนะคน
เขายังสัมพันธ์กันอยู่ไหมยังมีความสัมพันธ์ไหม
26 27
ไม่ไม่
เขาจดทะเบียนไหม
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่จดทะเบียนอยู่กินกันกี่ปี3 ปี
ประมาณ3 ปี
3 ปีไม่มีลูกไม่มีทายาท
ไม่มีค่ะ
แล้วลูกสาวเราเนี่ยไอ้ลูกสาวคนเล็กเนี่ยที่ก่อปัญหามาจากบ้านเนี่ย เขาก็ไม่อยู่กับเราแล้วใช่ไหม
ไม่ได้อยู่ค่ะ
ไม่อยู่แต่ไอ้เขยเข้ามารังควาน
ฉันหนีไป ใช่ใช่ค่ะ
ครอบครัวพ่อแม่พ่อตาแม่ยายเนี่ยนะ
จ้ะคนในบ้าน
แล้วเรานับเขาเป็นญาติไหมเป็นลูกเขยไหม
ตอนที่ไม่นับแล้วค่ะเนาะ
ไม่นับแล้วบอกตำรวจท้องที่ เวลามันมาเมื่อไหร่นั่นน่ะแจ้งท้องที่ให้มันจัดการ ไม่ใช่เราไปหลบหนีมาแล้วตอนนี้หนีมาอยู่กรุงเทพเท่าไหร่กี่เดือนกี่อาทิตย์ละ
เกือบ2 อาทิตย์แล้ว
แล้วไปอยู่ยังไงพักอาศัยกับใคร
ก็หลบหลบซ่อนๆไป
ไม่ต้องบอกจุดไม่ต้องบอกจุด
หลบหลบซ่อนๆค่ะ
หลบซ่อน
ก็คือหลานไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ได้ไปก็เกือบ2 อาทิตย์เหมือนกัน
แต่คนที่มีฐานะเป็นพ่อตาคือแฟนคุณก็ยังอยู่ที่บ้านนั้น
ค่ะ
วันนี้ที่มาก็เป็นครอบครัวของฝ่ายหญิงฝ่าย
นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ได้ถอด
เดี๋ยว
แต่ตอนนี้ติดต่อลูกสาวไม่ได้แล้วไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะนอกจากรอเขาติดต่อมาเอง
นอกจากไอ้ลูกสาวที่เป็นเมียมันน่ะที่มันทำร้ายนะเคยทำร้ายไหม
อ่า
เคยไหมพูดดิว่าใช้ปืน
ลงไม้ลงมือไหม
เคยค่ะเคยค่ะ
ใช้อะไร อย่าพูดดิ
แล้วมันไปก่อเหตุกับคนอื่นในครอบครัวไหม
เคยค่ะ
นอกจากขู่เคยโดนกับใครมั่ง
นะ
ลงไม้ลงมือกับใครมั่ง
ทำร้ายอะไรอ้าวเดี๋ยวให้น้องเขยพูดเขย
เขยใหญ่โดนไหม
ก็ม
ใหญ่พูดี
แค่ก็มีขู่
เดี๋ยวเขยใหญ่
ก็ขู่ใช่ไหมปืนมาขู่หรือ
ครับ
เดี๋ยวตีหรืออะไร
ขู่ด้วยปาก
มีข่มขู่แล้วก็มีก็จะทางไปทางถ้ามีปัญหา
เอามันขู่ว่าไงมันขู่ว่าไง
ว่าไง
เขยเล็กมันขู่ว่าไง กูจะกระทืบมึงหรือไง
ก็ขู่ สำหรับผมไม่ได้ขู่ผมโดยตรงครับขู่ไปทางครอบครัวมากกว่า
ที่น้องสาวที่ว่าปืนอะไร
ขู่ทางครอบครัว
ครับ
ตีอ่ะ
ลักษณะไหนอะคะ
พี่สาวเขาขู่พี่สาวไหม พี่สาวโดนขู่ไหมเขาขู่ว่าไงใช้คำพูดว่าไง
ก็ ขู่มาทางแม่
ขู่มาทางแม่นี่แหละว่า
ขู่ทั้งแม่
ขู่ว่าไงคะ
ตกลงก็ขู่แม่คนเดียวนั่นแหละใช่ไหมแต่
ต้อง
เอ่ยชื่อด้วย
ทีนี้ว่ามันบอกว่ามันจะเอาทั้ง
เอ่ย
มีการเอ่ยชื่อด้วย
ครอบครัว
เอ่ยชื่อหมดนะ ว่าต้องสามคนเนี้ยต้องมีใครสักคนที่รู้เหมือนว่า
ชื่อหมด
ถ้ารู้แบบเหมือนจะอุ้มหรือเอาปืนอ่ะต่อปากให้พูดสักคนนึงอะไรต้องมีหนูกับโยอ่ะที่รู้ไง
พูดชื่อ
อย่า
ขู่
แล้ว
พูดชื่ออย่า
ฆ่าไหม
รู้ที่อยู่มันไหม
พูดชื่อ
ฆ่าค่ะ
พูดชื่อ
ไอ้เขยเล็กเนี่ยรู้ที่อยู่ไหม
ขู่ฆ่า
รู้ไหม
ฮะ
ว่ามันพักอยู่ที่ไหนไอ้คนเนี้ยที่มาก่อเหตุเนี่ย
มีนี่
มีค่ะมี
น่าอยู่ที่บ้านครับ
มี อยู่ที่ตาคี
ใช่น่าอยู่ที่ตาคี
ง่ายๆก็บอกตำรวจเดี๋ยวพอเป็นข่าวไปเนี่ยบอกตำรวจ เดี๋ยวจ่าคิงจัดการเองจ่าคิงเอาไงสรุปเลย
ครับ ครับ
เดี๋ยวให้ มาที่อื่น
อย่างนี้ฮะเดี๋ยวก็จะพาผู้เสียหายเนี่ยก็เข้าพบพนักงานสอบสวนต่อไปฮะก็เร่งรัดติดตามมาคนที่ข่มขู่คุกคามนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์หรือตาคีพูดง่ายเดี๋ยวงานเนี้ยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3เนี่ย ผู้เสียหายประสานผมมาบอกว่าท่านหรือผู้บังคับการนครสวรรค์หรือผู้กำกับนะฝากเลยนะท่านให้มาที่บ้านคุ้มครองพยานเลยนะครับท่านครับ
ที่นครสวรรค์ภาค 6
ภาค 6นะฮะภาค 6นะ ยังไงก็มาดูพี่น้องประชาชนที่บ้านหน่อยครับหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะพาพบพนักงานสอบสวนต่อไปครับคุ้มครองพยานครับ
มีคนอื่นเขาเดือดร้อน ติดต่อจากที่ไหน
ถ้าเดือดร้อนติดต่อว่าในเพจผมเลยครับในนามเพจจากคิงแตงทีมสะพานใหม่นะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับ ติดต่อได้เลยครับ นี่เดี๋ยว
จากจริงค่ะอันนี้ใช่ไหมคะรูปของ
ที่ให้เขาดู
ผู้ก่อเหตุอะค่ะคนนี้เนาะ
ครับครับ
เอา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไม้ออกเอาไม้ออกก็โชว์รูป
เอาไหมโชว์รูป โชว์รูปไหมครับ โชว์ยืนมา3คนยืนปืน
ที่เดี๋ยวช่วงรายการคุยทะลุ
รูปนี่มัน
ครับ
รามาจะติดต่อเข้ารายการหน่อยอะค่ะ
ส่งมาให้ดูเหรอหรือมันโพสต์เป็น
ครับ
ช่วงบ่ายได้ไหมอะ
รูป
ได้เดี๋ยวถาม
ถ่ายในเฟซครับ เขาเคยลงเฟซบุ๊กแบบนี้ เคยลงไว้
เคยลงอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วมันโพสต์ว่าอะไร
ไม่แน่ใจครับเรา
มันเขียนว่าไงมันเขียนข่มขู่หรือมันโชว์ศักยภาพมัน
โชว์ศักยภาพ
โชว์เฉยๆ
ครับ
ปืนอะไรรู้ไหม
ไม่ทราบชนิดครับ
นิ่ง
แป๊บนึง
โอ้นี่ผู้บัญชาการชอบเลยอย่างเงี้ยเนี่ย
วันนี้ที่มาก็มีใครบ้างนะคะมีแม่พี่สาว
โชว์ปืน อย่างเงี้ยผู้บัญชาการชอบ เดี๋ยวจัดการให้
หน้ารูปเมื่อปีที่แล้ว
เขยหลานแล้ว อ๋อแต่เป็นครอบครัวทั้งหมด
แป๊บนึงนะครับ